ครับสวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ สวัสดีสวัสดี เอฟ ซี นะครับ อ่าวันนี้ก็วันอาทิตย์นะครับ สองมิถุนายนนะครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ วันนี้ก็อยู่ใน ไทยเชสดูเอลนะครับ มาประลองหมากรุกไทยนะครับ ก็ตามคอมเมนต์นะครับ ของ เอฟ ซี นะครับ ว่าอยากเห็นตัวเวลาด้วยนะครับ ไก่เก้าฟ้าก็จัดให้เลยนะครับ ตามคำขอนะครับ วันนี้ก็มาด้วยม้าโยงซ้ายนะครับ ปะทะกับม้าโยงขวาของสีดำนะครับ ขึ้นขุนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จังหวะนี้เราทิ่มเบี้ยตัวไหนดีนะครับ ทิ่มเบี้ยชอช้างขึ้นไปนะครับ จะทิ่มริมหรือเปล่าอ๋อทิ่มค้ำนะครับ ทิ่มค้ำเราก็ทิ่มริมไปครับตีเบี้ยคู่ไปนะครับ ในจังหวะนี้นะครับ เสริมโคนขึ้นไปทางด้านปีกซ้ายนะครับ สีดำเอาเรือมากดไว้การป้องกันไม่ให้ขุนขึ้นนะครับ ขุนขึ้นก็จะมีการคอมโบกันเกิดขึ้นนะครับ จังหวะนี้ก็ปูสามขึ้นไปนะครับนะครับ วันนี้ก็มาเจอกับ ม้า นะครับ ม้าแกรบนะครับ ม้าแกรบสามขานะครับโอ้โหสายตาผมก็ไม่ค่อยดีนะครับ ใส่แว่นก็ยังมองไม่ค่อยเห็นนะครับอ่ะจังหวะนี้ครับที่ม้าม้าก็มาจับโคน เอาขุนขึ้นไปอยู่ตากดเลยครับอ้อรอสักหน่อยนะครับ อ้อรออ้อชิงนะครับอ่ะไม่สนใจตากดนะครับเพราะเราเห็นว่ายังมีเม็ดอยู่นะครับ ก็เลย เลยยังขึ้นไปอยู่ตากดได้นะครับ จังหวะนี้เสริมโคนมาแล้ว จังหวะนี้ขึ้นเบี้ยไป ยังไม่ดีนะครับ เอาเรือมาประกบคู่กันครับ ประกบคู่ เราก็อยากจะคอมโบบ้างนะครับ จังหวะนี้ทิ่มใส่โคนเขากินเรากินเบี้ยออกไป ไม่ดีนะครับ จะโดนปักไม้ตรงกลางนะครับ เขาจะทิ่มเบี้ยสูงใส่ม้าซ้ายเรานะครับ จังหวะนี้เรา จำเป็นต้องกินตัดครับ เปิดหน้าบ้านตัวเองเล่นเลยนะครับ พูดง่ายๆนะครับ ก็ เราจะเปิดหน้าบ้านครับ รับแขกนะครับ แขกจะเข้าบ้านแล้วก็เปิดประตูเปิดรั้วก่อนครับ ตอนนี้เปิดรั้วบ้านก่อนนะครับ แต่ยังไม่ได้เปิดประตูบ้านนะครับ ในจังหวะนี้นะครับ ในจังหวะนี้ก็ทิ่มใส่โคนขึ้นไปก็ทิ่มใส่โคนสวนมาแล้วก็ปักใส่โคนใส่ม้านะครับอ่ะไปครับ อันนี้ก็เรียกเปิดประตูแล้วนะครับ เปิดประตูบ้านนะครับ ยังไม่ได้เปิดห้องนอนนะครับ จังหวะนี้ก็เอาเบี้ยกินใส่โคนไป โคนจะไหลขึ้นมาไหม ถ้าไหลขึ้นมาก็จะเอาม้ากินเลยนะครับ เอาม้ากินเสร็จแล้วก็ขยับขุนหนีแล้วก็ถอยม้ามากินเบี้ยฟรีนะครับ สีดำไม่ปักขึ้นมานะครับ ไม่ปักขึ้นมาที่ตำแหน่งชอชิงสี่ อืมตอนนี้ตากดเรามันเริ่มบางนะครับ แต่ก็ยังได้อยู่นะครับเสริมโคนขึ้นไปครับนะครับ ยังมีเม็ดบังอยู่นะครับ ถอยเม็ดในตำแหน่งเนี้ยอยู่ไม่ได้ครับเมืองบางกอกนะครับจะบอกให้นะครับถอยขุนขยับออกมาทางด้านปีกซ้ายนะครับ ยังอยู่กับ มหาเล็กคู่ใจนะครับขุนพลนะครับโคนตัวนี้นะครับก็ป้องกันขุนอยู่ ทำท่าจะซ้อนเรือของสีดำก็ปูสามขึ้นไปครับเราก็จะลื้อหน้าบ้านเหมือนกันนะครับไม่รู้ว่าจะลื้อได้หรือเปล่านะครับในตำแหน่งนี้ชอชิงสี่นะครับ สีดำจะเอายังไงครับคู่ต่อสู้ของเรานะครับ ท่านม้านะครับ ม้าแกรบนะครับ ส สามขานะครับ ขยับเรือมา หลังโคน อืมเสริมม้าขึ้นไปครับทางด้านปีกขวาขยายตัวขึ้นไปครับ จุดมุ่งหมายเราก็อยากจะทิ่มโคนนะครับแต่เราต้องเปิดคลองเรือก่อน นะครับเปิดคลองเรือทางด้านปีกขวา เม็ดขึ้นมาตำแหน่งนี้เราไม่กลัวครับเพราะว่ายังไม่มีอะไรครับกินตัดเข้าไปก่อนนะครับ นะครับท่านผู้ชม กินตัดเข้าไปก่อน เพื่อสู้เอาริมกินตัดเข้ามาก็ปักใส่โคนเลยนะครับ โคนต้องจระลีหนีไปนะครับตอนนี้เราก็ทำท่าจะซ้อนเรือนะครับหาวิธีก่อนนะครับ อืม ยืดเรือไปให้ให้เบี้ยผูกนะครับให้ม้าผูก ขึ้นไปครับ ขยับเรือลงมาจะต่อเรือแล้วป่ะต่อก็ต่อครับนะครับ ในสมรภูมิเราเป็นต่อนะครับได้เบี้ยสูงถึงสองตัวนะครับ เบี้ยสูงมรณะนะครับ ที่ตำแหน่งชอชิงชอชิงห้านะครับ กับเบี้ยสูงสะกดทัดนะสะกดทับนะครับที่ ขอไข่ห้าเหมือนกันนะครับ ถอยเรือมาเอาม้าไปครับ คู่ต่อสู้ก็อ้อล้อพอสมควรครับไม่หลบเอาม้าไปลุกก็หลบขุนถ้าม้ากลับมาจะเรือไปลุกเขาก็เอาขุนขึ้นมาเอาคนไปรับอะไรประมาณนี้นะครับ ค่อนข้างจะเก่งพอสมควรในการป้องกันตัวนะครับจังหวะนี้โยนนะครับนะครับ ขายเลยนะครับขายโคนโอ้โหซื้ออย่างไวนะครับคู่ต่อสู้ครับ เราก็ต้องการขยับม้าให้มาอยู่ในตำแหน่งที่สามารถลุกนะครับ ทางซ้ายมือนะครับเอาม้าไปลุกนะครับ คาดกินเรือนะครับแต่หน้าเนี่ยเอาเอาคนไปกันจังหวะนี้เราได้ลุกหนึ่งทีนะครับตัดเรือไปหนึ่งลำนะครับ เรายังมีม้าอีกตัวนึงมาใช้งานครับกินก่อนนะครับเอาเม็ดกินเข้ามา คู่ต่อสู้ก็ยังเหนียวแน่นนะครับเสริมเม็ดขึ้นไปอีกครับ ยังเหนียวแน่นเรือเรือสองลำทางด้านปีกขวายังยังไม่สามารถทำอะไรได้นะครับเสริมขึ้นไปอีกครับ เสริมขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ถอยม้าแล้วนะครับถอยม้าจะทำอะไรเอ่ย อืม หมุนหมุนหมุน เอา เรือมา ทางด้านซ้ายบ้างนะครับ ที่จอจานนะครับจอจานสองนะครับ เราจะ โยนเม็ดนะครับโยนเม็ดขึ้นไปนะครับ โยนเม็ดเบี้ยกินแล้วก็เอาเบี้ยกินโคนกินแล้วก็เอาเรือกินนะครับเบี้ยสองตัวทางด้านปีกขวาของเราเนี่ยนะครับจะได้เป็นเบี้ยคู่ที่สวยงามนะครับโยนขึ้นไปเลยครับ ซื้ออีกแล้วครับโอ้โหขายเม็ดนะครับรอบแรกขายโคนนะครับรอบนี้ขายเม็ดนะครับเม็ดแรกเบี้ยนะครับโอ้โหเอากันสินะครับ สีดำมีสวนนะครับ แทง ไล่มาเราเราลุกไปก่อนทีครับหงายลุกนะครับ ขุนจะขึ้นมาไหมถ้าขุนขึ้นมาจะเอาม้าไปซ้ำนะครับดึงขุนเข้ามาเลยนะครับ เปิดประตูรับนะครับอ่าไม่ขึ้นมานะครับไม่เข้าบ้านเรานะครับ ถ้าเราเอาม้าขึ้นไปข้างบนเราจะโดนหงายนะครับโดนหงายเสียบปลักนะครับ เสียบม้ากับเรือนะครับตำแหน่งนี้ดีที่สุดก็ถอยลงมาตาข้างล่างนะครับตาข้างล่างที่ตำแหน่ง งองูนะครับงอนูงองูหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็หาวิธีครับที่จะโจมตีนะครับ คู่ต่อสู้ของเรานะครับก็หมุนม้าไปก่อนครับ เป็นไฟบังคับนะครับที่ต้องถอยมาในตำแหน่งนี้ถอยไปหลังขุนก็ยังไม่ดีเท่าไหร่ ถอยหลังขุนม้วนขึ้นไป ก็ยังไม่ได้ตำแหน่งตาลุกนะครับจังหวะนี้ ก็ขึ้นไปตานะครับจับกินเบี้ยนะครับ บังคับให้สีดำต้องเอาม้าขึ้นมาผูกเพราะเบี้ยตอนนี้ค่อนข้างจะไปไหนไม่ได้นะครับได้หงายก็จริงแต่ไปไม่ได้ครับ เอาเรือขึ้นไปเอาม้ามาผูกก็เอาม้าไปจับทางด้านปีกขวานะครับจับกินเบี้ยหงายนะครับ ไปครับ ยกม้าขึ้นไปนะครับ ได้จังหวะนะครับคอมโบนะครับก็เอ้าขายเบี้ยหงายเอาขายคืนมันก็กินเข้าไปครับเสียริม เสียริมก็ติดม้านะครับติดม้าขึ้นไป กลับมารุกรุกก็กินม้าเข้าไป หงายนะครับหงายเราขยับไปทางด้านซ้ายนะครับเรายังไม่ให้หงายนะครับเขารุกมาแล้วนะครับเรายังไม่ให้หงายจังหวะนี้ทิ่มไล่ม้า ทิ่มไล่ม้าไปก่อนครับหงายไล่ม้าไปครับ ม้าจรรีถอยกลับไปนะครับตำแหน่งนี้ เรือขวามือสุดต้องใช้งานแล้วนะครับ เอาเรือไปกดโคนนะครับ เราก็จะเอาม้านะครับเอาม้าไปรุกนะครับ เอาม้าไปรุกทางด้านริมกระดานนะครับก็เอาม้าขึ้นไปก่อนนะครับ ขึ้นไปคุมตาม้านะครับม้าของสีดำ ที่จะขึ้นมาก่อกวนนะครับอ่ะขึ้นไปรอก่อนเลย เอาเม็ดมาแทนทีนี้เข้าทางเราแล้วครับ เอาเรือไปกดโคนนะครับ เราก็จะโยกม้าไปทางด้านปีกขวานะครับแล้วก็ไปสุดกระดานเลยครับเอาม้าไปรุกนะครับกินโคนขุนต้องหนีไปแล้วเราจะกินโคนนะครับ แต่ถ้าเขาดึงเม็ดกลับมานะครับดึงเม็ดกลับมาเราลุกเขาหนีขุนเรากินโคนเขาเม็ดปิดเราก็จะเอาเรือกินลุกจนกลางกระดานจนจนไปนะครับของฝั่ง ดำเรียบร้อยนะครับ สวยงามนะครับ ตามท้องเรื่องนะครับตำแหน่งนี้ก็รุกเราก็ถอยลงมาตรงๆครับ เราจะไม่ให้รุกต่อเนื่องครับ ถ้าเอาม้ามารุกรอเรือกินนะครับเขาติดเบี้ยหงายครับเรืออีกลำหนึ่งยังออกมาไม่ได้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้าด้วยนะครับ อันนี้ก็จนสวยงามนะ น่าจะจนสวยงาม น่าจะแก้ไม่ได้นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อี พี หน้านะครับ อย่าลืมติดตามทาง YouTube ด้วยนะครับกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ